ขั้นตอนการเปลี่ยนเฟืองเกียร์ของ DF 700 ถอดฝาประกบด้านล่างออก ถอดบอดี้ขวา แล้วก็ด้านซ้ายออก หลังจากนั้น แกะฝาด้านข้างด้านล่างเพื่อที่จะถอดตัวทุ่นมอเตอร์ โดยใช้สกรู6แฉก ถอดฟินคอยออกมา แล้วใช้ตัวล็อกสีเขียวล็อกเพื่อหมุนเกลียวทุ่นออก ดังนั้น ขันฝาประกบตัวล็อกออก ตัวนี้จะเป็นเกียร์ที่ต่อกับมอเตอร์ จะเห็นได้ว่าปลายสึกแตกละเอียด ทำการถอดฝาด้านบนเพื่อถอดเกียร์แกนด้านในออก ใช้ค้อนเคาะจากด้านบนเบาๆ แล้วก็ทำความสะอาดด้านใน ซึ่งมันจะมีเศษเหล็กที่แตกออกจากฟันเฟืองพวกนี้ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชุดใหม่เข้าไป ใส่ตัวนี้ก่อน ใส่ตัวแกนข้างในก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ปลายที่ต่อกับมอเตอร์ แล้วก็ประกอบกลับคืนตามขั้นตอนที่ถอดออกตั้งแต่ตอนแรก ล็อกทุ่น แค่หมุนล็อก แล้วก็ใส่ฟินคอยขันน็อต4ตัว และจากนั้นก็ใส่ตัวล็อกด้านล่าง เป็นตัวล็อกตัวตั้ง ระยะความลึกของเครื่อง หลังจากนั้นก็ประกอบฝาประกับด้านข้าง ด้านซ้ายก่อน แล้วประกบด้านขวาเข้าไป ขันน็อตให้เรียบร้อย เป็นอันว่าเสร็จสิ้น ทดลองเทสตั้งศูนย์ต่อไป